<laughs> สบายดีเด้อลูกหลานเอ้ยมามากินส้มโอนำกัน
สบายดีจ้าแม่มอนมาเล่นน้ำ
มาเล่น มาเล่นน้ำตะเมกน้อย
เป็นซื้อส้มโอมาสู่กิน
ไม่ได้มาใกล้หลายมือเลย เมื่อยขันอยากมา เป็นเมื่อยเลย
ดีใจบอกเยอะนะ
ไปหันไปนี่ก็ขี้ข้านอยากไปแม่มอนกันเลย
มันคือแบบเป็นแนวนี้แม่ เนาะ
แล้วเป็นอะไร ส้มโอมาแต่ทางกาสีบางเวียง
เท่าไรอันนี้จะซื้อ
ไปถามเขา
40ปุ๊ แพงเนาะส้มโอนี่เนาะ
หน่วย40หน่วย50
มันเราอยากโออยากอะไรยังแหละเขาปอกไว้ลายมือแล้วบ่แม่
มันบ่แก่บ่เขาบ่แล้วเขาก็หากระป๋องแล้วมันแบบ เผื่อจะมาหอดพี่เนาะมาแต่ไกล เขาส่งเขาสั่งเอา
บ่มันเกี่ยวหยังกับอัน
เปลือกมันน่ะนะ เขาก็หากระป๋องเห็ดเป็นหน่วยนี่แหละเขากระป๋องนี่แหละ เขาซื้อนี่ก็ได้
บ่เข้าใจแล้ว เนื้อมันบ่อยากอันนี้
เออมันบ่เต็มมันบ่แก่ ว่าซั่นซะ
มันกระดันแม่ นี่มันก็อยากกระดัน
เขามาคือบ่แก่อัน
เจ้าคือไปย้อมผมสีนี่บ่คือไปย้อมสีน้ำตาลบ่
ก็ที่น้ำตาลนี่น้ำตาลเข้มมันแดงโพดมันกินโพด ทางหน้า
มันแดงเลยบ่แม่นน้ำตาลเลย
ทางดังนี่ก็ไม่ได้แดงปานใดนี่ทางนั้นมันแดงมันกินแต่ทางหน้านี่แหละ มันกินหลายโพด
ไปย้อมใส่ใหม่เด้อ มันบ่คือ
มันเดี๋ยวมันก็ลุกมันบ่หึงดอกผมก่อนนะ
ผู้เฒ่าย้อมสีแดงๆมันบ่อยากคือดอก
แสนกีบบ่ได้แพง เจาะยอมในนางคำ มันไม่ได้สมนะมักสะโบเนี่ย อีอ้วนไปใส่อะไรอยู่เพื่อนบ่
มันมือน้อยนะเขาแล้วของแท้เฮายังพันเขาแม่
เงินแล้วเขาเลย
มันโยนไปยัง ตอนแรกผมไปจัก
เจ้าบายบายแต่ละเสือ
จะไปเอาเด้อไหมเด้อ เอามาให้เฮาพร้อมเด้อ
บ่ายโมงผู้ใดบ่าย2 โมงผู้ใดเงินเจ้าเขา เงินอดน้อยแห่งเข้าค่ำแต่ละเถื่อแต่ละเดือน 4-5 โมง เงินเขา
เงินเขาก็เบิดแล้วพี่น้องเบิดก่อนแค่คิดก็เบิดละ เบิดถาด คิดซื่อๆได้นี่ บ่ทันใช้มันอยู่คิดแล้วล่ะ
<laughs> สิ้นเดือนก็สิ้นเงินสิ <laughs> สิ้นเดือนก็สิ้นเงินสิ้นเดือนก็ติดลบ
คิดละล่ะ ยังบ่ได้ไปถามซุมนั้นอยู่สองคนคน
ตามไป
เจ้าอยากได้เด้อ เจ้าเอาเงินมาให้ข่อยเด้อ เอาเขาไว้ค่ะ
ฮะ
เจ้าเอาเงินมาให้ข่อย 500,000 นะ ขี่แล้ว
เอาแล้วสัมผัสเป็นแนวนี้อันนี้ บ่ คนจบดีสัมผัสเห็นแนวนี้อันนี้
อ๋อขี่เนาะเขาส่ง
ตายแล้วกู
เอาแม่มา
ไปไป
เผากินเดี๋ยวเผากิน
ไปชำระก่อน หมากส้มโอบ่แก่ในมันบ่ทันได้ตึงเลยนี่ ในตึงๆมันแซ่บ เบิ่งตัวใดก็คือว่าคือกันหมด นะ คือบ่ตอกตะปูติดโลดอันนี้นะ ฝาปุโตะนี่ มันจะบ่ปิวออก
อีไปส่งมาจากไหนเอ้ย สีส่ง
วันพฤหัสมื้อนี้เนาะ ซื้อเลข68ตัวเดียว <coughs> ซื้อแต่บนล่างผมบ่ซื้อ <coughs> เลยบ่ถือ เอา68ตัวเดียวเป็นวันซื้อเมื่อคืน
อ๋อจะพูดซื้อล่างแม่
นั่นแหละจังหวะจับตัวเดียวน่ะได้68 5,000 กีบ <coughs> เอาแต่บน ล่างมันบ่ได้ซื้อมันออกล่าง68นะเอาโอ้ยว่ะ
ออกเลขแมวออกดูดูที่แปดออกอีกแล้ว
แมวบ่ได้เอา ที่มันคักแมวสองแมวพะนาสิซื้อมัดสองแมวซะก็บ่ซื้อ เพิ่นเอาแมวป่าเก้ามักอยู่ละเก้าว่าเลขวันพุธมันเอาละเก้าอยู่แล้วว่ะละเก้าอีหลี918
เบิดน้อยโพดแล้วบ่ถือ
แม่บ้านก็เอาแต่54ตัวเดียวนั่นแหละ
มาลุงโชคมาแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตอน
โคตรละ
กูจักสิหนีไปเห็นยังแหละ
ล่างก็ล่างมัดขามัดแขงมันเหรอวะ
เห็นเว้ย ร่อนแล้วบัดนี้นะ ทุกสบู่พร้อมมันจะร่อนค่ะ ทุกสบู่
แม่หมอน่ะบุญบ่มีในการพนันดอก โดนๆซื้อเทื่อหนึ่ง มันเท่าละ10 บาท20 บาทเท่านั้นหมดเท่านั้น <laughs> คือเรียกอาจารย์นี่คือดอก เอาในวงมันขีดวงมนนะได้68ทางก็ได้468กับ68มันออกอะไร68มันออกล่าง แม่หมอนไปซื้อตะบน ยังไงซะ บุญบ่มี บุญบ่มีในการพนัน แต่ว่าไพ่ว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์บริษัทออน ซื้อตัวเองหมักละ10 20 บาทระยะ10,000 กีบ มาอีป้องมันอยู่ในนี่เลยเนาะ มาอีป้อง
ยังมาอีกป้อง
มาอีป้องหรือบักป้อง ท้องโซนๆนะ มันอยู่นี่เลยบ่เมื่อเลยแม่นบ่ ผู้เจ้าก็บ่สนเนาะ บ่หา
อยู่แล้วกินน้ำหมาน้ำแมวคนนี้ละ
บ่หาอีกผู้เจ้าก็บ่ถามหาบ่หาแมวหมาตัวเองอีก เขาขี้คร้านไป เลี้ยงมาบ่รับผิดชอบ เอ้ยอีแม่ให้ มันแก้ฮะ เอาลูกอ่ะ จะมาจำแจ่วบ่พูดขึ้นตุเลย จะขึ้นมาเอาอีหยังอยู่ในนี่นะ
มันบ่เข้าอยู่เงินนะโอ้
มึงไม่แก้ให้นะ เอา
อีลุงก็อยู่ได้ไหม อีลุงก็อยู่ได้
หมู่นี้
นี่ในห้อง
เอาไปบางเฮียน
บ่มีเฮียนยามเที่ยง
ไปแล้วตอนเช้าฮะ โอ้ไปเฮียนแล้วตอนเช้านะตอนแรกไปเฮียน
ยามเที่ยง
อ่ะมันคือบ่มากินเอิ้นมากินหมากอันนี้ซะ
จักแล้วเขาก็ลืมมันไม่รู้เขาอยู่หั่น หาก็คิดพ่ออยู่
โอ้ย ลุงเอ้ยลุง มากินหมากสุกเออลูก มาแม่ มันมักกินได้เลยนี่ลุงสุมแซวมันนี่มันมักกิน มาแม่กินส้มโอลูกมาแม่ รักมันหัวยังนั่นน่ะ นิ่มยังน่ะฮะ บ่ ก็กินข้าววาง12 โมง 11 โมง 12 โมงนะกินข้าว ปิ้งปลาทูตำหมักถั่วปิ้งสมเนื้อ ซื้อเนื้อไปให้นางมนต์เห็ด หนาวนะเมื่อคืนหนาว
ลุง ลุง อัดเด้อแมวเข้าห้องเด้อ
นั่นน่ะ สมโอนะแม่ไหม สบายดีปะลุง
สวัสดีจ้าปะลุง
เป็นยังไม่ได้เรียน
บ่ได้เรียน
เรียนจะหับเดียวนะ
เรียนสองคาบ
<laughs> เรียนต้องตามได้เรียนกาบเดียว มาตัวแรกมาเรียน
เรียนสองวิชา
เรียนสองวิชาอย่าว่าเรียนสองคาบ
ครับเจ้า
เรียนขับเช้าขับแรกไม่ได้ไป <laughs> มื้อเช้าเรียนสองวิชาแต่ตอนแรกไม่ได้เรียนต้องว่าในนี่มันยังถือ <laughs> นั่งขี้โจ้ย
ซิวเริ่มขึ้นได้ในดังเพิ่นน่ะแม่
จะเป็นสาวเลยเด้ ปีหน้า12 ปีนี่ก็เพศผู้สาวแหละ ก็มางหนาเลยเด้นี่ มางหนา
อยู่เฮือนก็บ่ต้องมัดแหละลูกผมนะ
เป็นผู้สาวเลย
เอาออกเสือกค่ะ ผมยืดใหม่มันสิงอ
ยืดปะ
ยืดได้
ได้ไปได้ยืด
200,000
แพงก็ยืดผมเด็กหน่อยเลย โห
แพงว่าห้านอื่นยังหาแสนขอไปทำ
แพงกับแพงเถอะโอ้ยได้เงินนะ
แม่ป้าเพิ่นจ่ายให้ แม่ป้าเมืองนอกจ่ายให้
มันป้าเป็นจ่ายให้ ใครแล้วไม่ป้าจ่ายให้
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
โอเคเด้อบาย